กล้องวงจรปิดบริเวณสี่แยกวัดใจกลางหมู่บ้านโคกศรีตำบลคลองขามอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์จับภาพจังหวะรถจักรยานยนต์พุ่งชนรถกระบะที่วิ่งมาด้านข้างอย่างแรงทำให้ทั้งคนทั้งรถกระเด็นโชคดีแค่สลบและบาดเจ็บโดยชาวบ้านเผยเป็นสี่แยกวัดใจเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งถึงแม้จะมีไฟสัญญาณเตือนโชคดีที่ยังไม่มีใครเสียชีวิตบางคนถึงกับตั้งชื่อให้ว่าเป็นสี่แยกอาถรรพ์ ขณะที่ผู้บริหารท้องถิ่นระบุว่าหากยังเกิดอุบัติเหตุทีอย่างนี้อีกเร็วๆนี้ต้องมีการทำบุญใหญ่เพื่อล้างอาถรรพ์โดยนายวิทยาบุญตาโลกนายกอบต.คลองขามอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ได้โพสต์คลิปภาพจากกล้องวงจรปิดและข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุเกิดอุบัติเหตุขึ้นบริเวณสี่แยกกลางหมู่บ้านโคกศรีโดยเป็นภาพในจังหวะที่รถจักรยานยนต์คันหนึ่งพุ่งชนรถกระบะที่แล่นมาด้านข้างอย่างแรงโชคดีแค่สลบและบาดเจ็บก่อนที่หน่วยกู้ชีพอบต.คลองขามจะนำส่งโรงพยาบาลยางตลาดซึ่งอาการพ้นขีดอันตรายแล้วนายวิทยายังได้พิมพ์ข้อความประกอบคลิปฝากถึงพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนที่สัญจรไปมาโปรดใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ข้ามสี่แยกบริเวณนี้โดยให้ชะลอรถก่อนที่จะข้ามแยกเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนายวิทยากล่าวอีกว่าเมื่อไม่นานมานี้ได้มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อติดตั้งสัญญาณไฟจราจรและกล้องวงจรปิดเพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุและความสะดวกต่อการตรวจเช็คคู่กรณีที่ประสบอุบัติเหตุแต่ก็เหมือนแก้ปัญหาไม่ตกเพราะยังไม่สามารถลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุลงได้และยังพบว่ามีการเกิดอุบัติเหตุบ่อยเป็นประจำเชื่อว่ามีสาเหตุส่วนใหญ่มาจากความประมาทขาดวินัยการจราจรอย่างไรก็ตามหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นถี่แบบนี้อาจจะมีการประกอบพิธีแก้อาถรรพ์โดยการทำบุญครั้งใหญ่ ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน จากกรณีที่ชาวบ้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบ้านไร่ชุดป่าไม้และกู้ภัยหลายหน่วยงานช่วยกันออกระดมตามหานายนิวอายุ 25 ปีที่ทางญาติแจ้งว่าสูญหายไปตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาบริเวณตีนเขาและป่าหมู่ที่ 6 ตำบลเจ้าวัดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีจึงปูพรมออกค้นหาแต่ก็ยังไม่พบต่อมาในช่วงเย็นวันเดียวกันได้มีชาวบ้านหาหน่อไม้ในป่าได้กลิ่นควันไฟจึงออกตามหากลิ่นกระทั่งไปพบกับผู้สูญหายนอนผูกเปลก่อกองไฟอยู่จึงไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่และเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงพบผู้สูญหายนั่งอยู่ในธารน้ำไม่ใส่เสื้อมีอาการเหม่อลอยหน้าตาหมดเรี่ยวหมดแรงโดยมีการผูกเปลจุดกองไฟไว้เจ้าหน้าที่จึงให้น้ำและขนมทานต่อมาครอบครัวจึงเข้าสวมกอดพร้อมกับนำตัวกลับบ้านอย่างปลอดภัย ทางด้านเพื่อนผู้สูญหายบอกว่าได้ไปตกปลาบริเวณอ่างน้ำท่ากลวยหลังจากนั้นผู้สูญหายก็ได้เดินถือเบ็ดไปโดยบอกว่าจะไปหาไส้เดือนหลังจากนั้นก็หายตัวไปจึงได้ไปแจ้งให้ญาติให้แจ้งเจ้าหน้าที่ระดมออกตามหาโดยชาวบ้านและแบกนั้นเปิดเผยว่าเชื่อในสิ่งลี้ลับและเจ้าที่เจ้าทางเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนเคยไปเจอผู้หญิงแถวท้ายเขื่อนเป็นผู้หญิงแก้ผ้าผมยาวเดินตัดหน้าแล้วก็หายเข้าไปในป่าด้วย สำเนาทองศรีรายงาน ชาวประมงพื้นบ้านบ้านตาหนึกในตำบลคลองใหญ่และตำบลไม้รูดแห่จับแมงกะพรุนลอดช่องจำนวนมากที่ลอยขึ้นมาปริ่มน้ำใกล้ชายฝั่งเพื่อนำไปขายสร้างรายได้ โดยมีแม่ค้าพ่อค้าท้องถิ่นรับซื้อในราคาตัวละ4 บาทสร้างรายได้กับชาวประมงพื้นบ้านวันละกว่า 2,000 บาทโดยชาวบ้านคาดว่าแมงกะพรุนจะขึ้นยาวนานกว่า 1-3 เดือน นางลำเผยประสานอายุ 53 ปีแม่ค้าในตำบลคลองใหญ่กล่าวว่าแมงกะพรุนในปีนี้เยอะมากบางวันก็รับซื้อถึง 7,000 ตัวแค่เรือ 19 ลำเท่านั้นเพราะว่าช่วงนี้น้ำทะเลแห้งเร็วเรือจะเข้าลำบากก็ต้องรอให้น้ำขึ้นในช่วงเย็นโดยสังเกตแมงกะพรุนขาวๆจะลอยปริ่มน้ำหลังจากนั้นจะใช้สวิงตักด้วยความไวนำใส่เรือจนเต็มลำบางลำก็ได้ 200-300 กว่าตัวแล้วนำมาขายจากนั้นก็ออกเรือไปตักอีกต่อลำจะได้ถึง 2-3 รอบปีนี้แมงกะพรุนมาเร็วและมีจำนวนมากถือเป็นเรื่องดีของชาวบ้านที่จะมีรายได้เลี้ยงครอบครัวในส่วนของตนหลังซื้อไปแล้วก็จะใส่ลงไปในบ่อทิ้งไว้1 คืนแล้วค่อยนำมาใส่บ่อพักที่2และทิ้งไว้อีก1 อาทิตย์ถึงจะนำออกมาขายได้โดยจะมีพ่อค้าชาวมหาชัยมารับซื้อในราคาถังละ400 บาทหากอยู่ในช่วงโควิดราคาจะถูกและถ้าไม่มีโควิดจะขายในราคาถึง 1,000 กว่าบาทต่อถังสะอาด วิเชียร ม่วงศรีรายงาน นายสามารถบาสาลอเจ้าของสวนโกดังส้มตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาซึ่งเป็นผู้จำหน่ายทุเรียนรายใหญ่ในพื้นที่กำลังเก็บทุเรียนสายพันธุ์โอชีซึ่งเป็นทุเรียนอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ขึ้นชื่อของประเทศมาเลเซียซึ่งนักบริโภคทุเรียนนิยมรับประทานกันลักษณะของทุเรียนโอชีที่ตูดทุเรียนจะเป็นหนามดำส่วนทุเรียนมูสังคิงตูดทุเรียนจะเป็นดาวซึ่งทั้งสองสายพันธุ์นี้เป็นพันธุ์มาจากประเทศมาเลเซียซึ่งเกษตรกรของอำเภอเบตงได้นำทุเรียนมาปลูกในพื้นที่ ส่วนพื้นที่ปลูกทุเรียนในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาก็จะปลูกในพื้นที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 1,000 เมตร ทุเรียนที่ปลูกจะมีลักษณะแข็งนอกนุ่มในกรอบอร่อยโดยในพื้นที่อำเภอเบตงมีทุเรียนทั้งหมอนทองหมูสังคิงหนามดำพวงมณีชะนีก้านยาว โดยเฉพาะทุเรียนพื้นเมืองที่มีรสชาติอร่อยมากก็จะขึ้นอยู่กับการผสมสายพันธุ์ โดยขณะนี้การเกษตรและการท่องเที่ยวของอำเภอเบตงเป็นของคู่กันหากการท่องเที่ยวดีมีการเกษตรช่วยหนุนเสริมเน้นคุณภาพเป็นหลักก็จะทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ดีขึ้นไปด้วย เนื่องจากอำเภอเบตงจังหวัดยะลามีพรมแดนติดกับประเทศมาเลเซีย จึงเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีนักบริโภคทุเรียนจะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวและแวะสวนทุเรียนในพื้นที่จนเป็นที่ยอมรับว่ารสชาติทุเรียนทั้งสองสายพันธุ์ทั้งโอชีหรือหนามดำและหมูสังคิงมีรสชาติหอมอร่อยเนื้อเป็นครีมละลายในปากซึ่งทุเรียนที่ปลูกในมาเลเซียรสชาติจะสู้ของอำเภอเบตงไม่ได้เพราะมีรสชาติจืดไม่หอมเหมือนกับของที่ปลูกในอำเภอเบตงโดยทุเรียนทั้งสองสายพันธุ์จากประเทศมาเลเซียนั้นราคาขายเกรด B อยู่ที่กิโลกรัมละ550 บาทส่วนเกรด A อยู่ที่กิโลกรัมละ650 บาท เจษฎา สุริโยไทยรายงาน นายปฏิกรเอี่ยมสะอาดนายอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นำแกนนำหน่วยงานทั้งส่วนราชการและภาคเอกชนเข้าร่วมประชุมเพื่อปรึกษาแนวทางในการจัดการในหมู่บ้านต่างๆที่ได้เลือกไว้เพื่อประการขับเคลื่อนโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืนและได้ลงพื้นที่บ้านเป้าหมายเพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อนในพื้นที่จำนวน4หมู่บ้านในพื้นที่อำเภอชัยปราการสำหรับโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืนเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาในการกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมายซึ่งทางส่วนราชการและเอกชนในพื้นที่ได้ร่วมกันแก้ไขส่งเสริมบูรณาการเพื่อขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยในส่วนของราชการจะได้ร่วมส่งเสริมแก้ปัญหาต่างๆในหลายด้านเพื่อให้ประชาชนอยู่กันอย่างมีความสุขในหมู่บ้านที่ยั่งยืนต่อไป สำราญแสงสงรายงาน